และลำดับต่อไปเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้อง Aunda ค่ะ สำหรับสาวน้อยท่านนี้นะคะกับพชรพรขาวสะอาดนะคะ อายุ 5 ปีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้อง Aunda พชรพรขาวสะอาด
หนูอายุกี่ขวบคะ
5 ขวบค่ะ
5 ขวบ เรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรคะ
อนุบาลเมืองใหม่ชลบุรีค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นพี่เขาตอบคำถามแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
กลัวไหม
ไม่กลัว
โอ้ไม่กลัวด้วยหว่า วันนี้ หนูแต่งตัว เองหรือว่าคุณแม่ช่วยแต่งตัวคะ
แม่ช่วยแต่งตัวค่ะ
ใครเป็นแรงบันดาลใจของการที่ทำให้น้องกล้าแสดงออกคะ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่อยู่ไหนคะ
แม่
คุณแม่ให้กำลังใจมาเต็มร้อยเลยงั้นตอนนี้คุณแม่ให้กำลังใจมาเต็มร้อยแล้วขอคะแนนจากคณะกรรมการ
กรรมการค่ะหนูขอคะแนน100คะแนนเต็มค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยค่ะ เราให้ทานง่ายๆเลยนะคะอย่างนี้เลย